คณะกรรมการโอลิมปิกสากล หรือ ไอ โอ ซี ยืนยันแล้ว วอลเลย์บอลหญิงไทยคือหนึ่งในสี่ทีมจากเอเชียที่ได้สิทธิ์ไปแข่งโอลิมปิกรอบคัดเลือก เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของคณะกรรมการโอลิมปิกสากล ไอ โอ ซี ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสี่ ทีมวอลเลย์บอลทีมหญิงเบื้องต้น ที่ได้ไปแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกปารีสเกมส์ สองพันยี่สิบสี่ ผ่านทางเว็บไซต์ของ ไอ โอ ซี ซึ่งทาง ไอ โอ ซี ย้ำว่าขึ้นอยู่กับประเทศต่างๆเหล่านั้น ที่จะต้องยืนยันกับทาง เอฟ ไอ วี บี ก่อนว่าจะไปเข้าร่วมการแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกดังกล่าวหรือไม่ ก่อนที่จะมีการจับฉลากแบ่งสายกันต่อไป ซึ่งใน สาม กลุ่มดังกล่าวนั้น ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศแรกที่ได้เสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิก โดยจะจัดการแข่งขันไปในรายการเดียวกันกับ World Cup อย่างที่ทราบกันโดยประเทศทีมหญิง สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายนในปีหน้า สำหรับ ยี่สิบสี่ ทีมที่ ไอ โอ ซี จะมีการประกาศรายชื่อออกมา ซึ่งจัดเรียงตามอันดับโลกแล้วดังนี้ อิงเกณฑ์อันดับโลก เอฟ ไอ วี บี ณ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง หนึ่ง เซอร์เบีย สอง อิตาลี สาม บราซิล สี่ สหรัฐอเมริกา ห้า จีน หก ญี่ปุ่น เจ็ด ตุรกี แปด รัสเซีย ไม่ได้รับสิทธิ์ให้เข้าร่วมการแข่งขันคัดเลือกในโอลิมปิก เก้า สาธารณรัฐโดมินิกัน สิบ โปแลนด์ สิบเอ็ด เบลเยียม สิบสอง เนเธอร์แลนด์ เยอรมนี สิบสี่ แคนาดา สิบห้า ไทย สิบหก บัลแกเรีย สิบเจ็ด เปอร์โตริโก สิบแปด สาธารณรัฐเช็ก สิบเก้า โคลอมเบีย ยี่สิบ เม็กซิโก ยี่สิบเอ็ด ฝรั่งเศส ได้ผ่านเข้าไปแข่งขันปารีสเกม สองพันยี่สิบสี่ ในฐานะเจ้าภาพ จึงไม่ต้องเข้าร่วมการแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิก ยี่สิบสอง อาร์เจนตินา ยี่สิบสาม เกาหลีใต้ ยี่สิบสี่ ยูเครน ยี่สิบห้า สโลวีเนีย และ ยี่สิบหก เปรู สรุปโควต้าทีมโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ หนึ่ง เจ้าภาพ หนึ่ง ทีม สอง แชมป์และรองแชมป์รอบคัดเลือก หก ทีม สาม ทีมอันดับโลกที่ดีที่สุดของแต่ละทวีป ห้า ทีม จะวัดจากคะแนนสะสมอันดับโลก หลังจากการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก วี เอ็น แอล ของปี สองพันยี่สิบสี่ ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่ง ห้า ชาติที่มีคะแนนที่ดีที่สุดของแต่ละทวีป จะได้ผ่านเข้าร่วมการแข่งขันในปารีสเกม สองพันยี่สิบสี่